สวัสดีทุกท่านครับวันนี้นะครับผม วันเสาร์ที่ 2 มีนาคมพุทธศักราช 2567 ครับผมมาทุกท่านมาที่ ท้องสนามหลวงนะฮะ มาชม สายทานศรัทธามวลมหาประชาสาธุชนนะครับผม ที่มากราบพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุพระอัครสาวกนะครับผม ในเวลานี้ก็เวลาค่ำแล้วนะฮะคนก็หลั่งไหลกันมาเนืองแน่นนะครับผม ได้นำบรรยากาศมา ให้ทุกท่านได้ชมกัน นะครับวันนี้ นะครับก็ เป็นการ ในหลวงนะครับ ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนะครับทำให้คนมา ไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับในฐานะที่เป็นชาวพุทธนะฮะ ครับผมก็เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศ นะครับผม โอ้ครับข้างฮะท้องสนามหลวงดูแน่นขนาดดูแคบไปเลยนะครับผม แต่สายทานศรัทธา มวลมหาประชาสาธุชนนะครับผม ก็ทยอยเข้ามา แล้วก็ มา ดูพระบรมราชานุเคราะห์นะครับ ให้ข้าราชบริพารนำ ดอกไม้ธูปเทียนดอกบัวมานะครับผมมีคณะสงฆ์ก็มา เจริญพุทธมนต์ นะ เป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับผม ก็บันทึกไว้ก่อน เตือนใจนะ
ฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับย้ำสำหรับผู้ปกครองนะครับแล้วก็
ครับผม
ช่วยดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะครับด้วยความว่าประชาชนจำนวนมากนะครับอาจจะเกิดการพลัดหลงกันเกิดขึ้น
มีบันทึกภาพกันหลายมุมนะครับผม นะบันทึกภาพ ครับผมน่า
พุทธศาสนิกชนท่านใดที่ยังไม่ได้ เข้าไปในกระบวนที่จะเวียนเทียนนะครับสามารถ สนามด้านล่าง จะรอ